มาแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตการจ่ายเงินเยียวยาล่าสุดนะคะสำหรับวันนี้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมจ่ายเงินแน่นอนในเดือนมีนาคมนี้ถึงสองรายการรับสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย บาทจ่ายจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะและวันจ่ายเงินสองรายการนี้มีวันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะและที่สำคัญนะคะคนที่อยู่ในกลุ่มนี้มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์แบบสองเด้งเลยค่ะคุณผู้ชมในการโอนเงินเดือนมีนาคมนี้รับสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้จ่ายจริงแน่นอนติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น Esan Zap มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและมีการตรวจสอบข้อมูลมาเรียบร้อยเตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินเดือนมีนาคมนี้ถึงสองรายการถ้าหากได้รับเงินจริงๆรับสูงสุดถึง สามพันห้าร้อย บาทกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะนั่นก็คือกลุ่มที่อยู่ในส่วนของอสมและอสสทั่วประเทศซึ่งครม.อนุมัติงบกลางมาเรียบร้อยนะคะตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าด้วยวงเงิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพิ่มค่าตอบแทนให้กับพี่น้องชาวอสมและอสสจำนวนกว่าหนึ่งล้านคนทั่วประเทศค่ะและต่ออีกหกเดือนเดือนละห้าร้อยบาทรวมแล้วจะได้รับอยู่ที่หกเดือนคือเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและจะมีการโอนรวดเดียวนะคะคุณผู้ชมซึ่งได้รับคำยืนยันมาจากนายนิติพลชัยนันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและวันนี้ตรวจสอบข้อมูลมาเรียบร้อยมีความพร้อมเตรียมจ่ายจริงค่ะรายการแรกที่จะโอนให้กับพี่น้องชาวอสมและอสสนะคะในวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นก็คือค่าป่วยการค่ะของพี่น้องอสมและอสสเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโอนตรงเข้าในส่วนของบัญชี หนึ่งพัน บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะและจะไปโอนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเงินที่ทุกคนรอคอยค่ะสิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารับเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ค่ะคือจะมีการจ่ายรวดเดียวห้าเดือนเลยนะคะคือเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารวมถึงเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าเดือนนะคะคุณผู้ชมคูณห้าร้อยจะได้รับเงินอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทและโอนเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะสองรายการนี้โอนแน่นอนในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ายินดีด้วยนะคะกับพี่น้องชาวอสมและอสสทั่วประเทศส่วนอีกห้าร้อยบาทค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นะคะในเดือนมีนาคมจะไปจ่ายอีกครั้งหนึ่งคือสิ้นเดือนมีนาคมดีใจด้วย สามพัน บาทจ่ายจริงรับจริง ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศค่ะ และที่สำคัญพี่น้องชาวอสมและอสสใครมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินเด้งที่สองคือวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะคะท่านจะได้รับก่อนเลยคือวงเงินรูดซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทและวงเงินเพิ่มกำลังซื้ออีกสองร้อยบาทค่ะโดยกระทรวงการคลังจะเติมเงินเข้าไปในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ก่อนนะคะซึ่งรูดซื้อสินค้าได้และไปรับกันอีกครั้งหนึ่ง สิบห้า แล้วก็ สิบแปด รวมแล้วเดือนนี้จะได้รับอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะยินดีด้วยค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ